สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อครับ หลังจากฝนตกมาได้ 2-3 มื้อมันน้ำขึ้นครับ มาใส่เบ็ดไว้มื้อหนึ่งครับน้ำท่วมเบ็ดพี่น้องเลยเท้าหาครับ นี่ก็เลยว่าน้ำขึ้นเลยอยากมาลองมึงใส่เบ็ดยามเบ็ดลองเบิ่งพี่น้อง ใส่เหยื่อกิเลสเหยื่อลอยไว้ครับ ขี้ฝากก็เริ่มไหลมาเยอะๆอยู่พี่น้องเอ้ยครับ เป็นแต่ฝนตกยามเบ็ดครับ เลยว่าพาพี่น้องมาใส่ เบ็ด เหยื่อลอยยามเบ็ดที่ไปลองเบิ่งจาก20-30หลังครับเหยื่อบ่หลายครับเพราะว่าท่านบ่ทันได้ไปมาอีก เดี๋ยวบาง30-40ตัวละกิเลสครับ เอา มาใส่เหมือนกันครับลองเบิ่งใส่ถิ่มไว้จัก 4-5 โมงจังมายามเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไปยังสี่ละครับใส่เหยื่อลอยไว้ลองเบิ่งครับ ทางหนองแมวของเฮาพี่ละ หาอยู่หากินน้ำเบ็ดลองเบิ่งกันนะพี่น้อง ตัวเทียมมันจะใส่ยามขึ้นครับ นี่จะมาใส่ยามเบ็ดลองเบิ่ง ใส่เหยื่อลอยถิ่มไว้ครับ เป็นตะปัวปะดีสะดอกน้ำขึ้นมาไหมยังตีพี่น้อง บ่ได้มา 2-3 มื้อ บ่สบายครับขา ผิดศีลคือเก่าหั่นละ นี่กิเลสครับ เสียบดากมันลอยเด้อพี่น้องเด้อ ให้ถึงไปลองเบิ่งครับ ได้ไปมันกันเรื่อยๆพี่น้อง สุเทียน้ำท่วมคู่ไปแล้วครับ ปีนี้ฝนบ่ดีฝนบ่ทันมาปานใดครับ ใส่หลายหลังใส่จัก20-30หลังนี่แหละครับ แต่ปขอมาปัวปะดีสำหรับผมว่า ไปใส่ ฟังนี่มันนี่พี่น้อง ใส่อ้อมพุ่นละครับ อ้อมไปพุ่นครับไปตั้งหนาโค้ยพุ่นละครับ ตั้งปลาแก่ไปตั้งหนาโค้ยตั้งมันขึ้นดีๆเหมือนครับ ใส่รอนี่จักหลังกันพี่น้อง โอ้ขี้เหล็กก็จับยาก ใส่ไปเรียกันเนาะพี่น้องเนาะจังมาเบิ่งกันครับ
พี่น้องครับหลังจากเขาใส่มื้อเช้า เลยผมก็เลยมายามครับมายามกับพอดีมาเบิ่งที่ทางหน้าคู่กันครับ แต่ว่าจะมาใส่ไว้นี่แหละพี่น้องใส่ไว้มื้อเช้ากับมื้อแลงนี่มายามต่อครับเลยมาใส่เพิ่มอีก แต่บ่ใส่หรอกครับเพราะมันแดดมันร้อนอยู่ครับ เลยมารอเบิ่ง รอมาแต่พุ่นเหรอครับ โอ้ ไต่ปลาผู้แท้มันครับ มากับมาพอหลังนี้พี่น้อง เบิ่งนี่ครับ นี่ครับ โอ้ยเห็นบ่พี่น้อง น้ำเป็นวันนี่พุ่นครับ ปลาอย่างมึงก่อน ปลาคอครับ ถือเตืองบูพี่น้อง มันนี่มันบ่อของมาซะ แล้วแต่ถุงแผลมาแทนครับบ่อของมันไปยากมายากตรงมันกลางคืนครับ นี่นะพี่น้องหากินเป็นกับหมานอยู่ครับ แต่ว่าผมก็ได้ตัวเดียวตั้งมือเช้านี่พี่น้อง ปลาคอก็ครับ นี่ หลุดมือตะละ เนี่ยถุงผลแหลมันนี่ครับ ว่าของมันก็ ไปยากมายากเขาเลยบอลพี่น้อง แต่แดดมันอ่อนก็จะไปใส่ ไปตั้งบนแล้วครับ ใส่ไปตั้งพูนไปตั้ง หนาคู่ทั้งบนแล้วครับ มันนี่ใส่วังอ่อมหนองเลยครับใส่จากหาทิบหลังลองมึง พอมันใส่มาใส่ยี่ทิบหลังหนึ่งครับ พอเงียบ่ไหล พี่น้องครับใส่กันนี่ครับหลังจากใส่ ยามมาทั้งใส่ทั้งยามมาเนี่ยครับหลังไหลบ่ถือ ก็เสียบเงียไปครับโอ้พี่น้อง เราจะสุดหัวมอมปูผลครับฟาดตั้มพี่น้อง อย่างงูกันมาก็ได้สองตัวครับ มาเบื้องหลังนี่มันพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆทุ่งแผลครับ ทุ่งแผลที่เอาปลาไปพี่น้อง หมดพี่น้อง อ๋อ นาน <laughs> นาน นี่ สี่ไร่แล้วพี่น้อง หลังจากเขายำแล้วพี่น้อง สี่ไร่เลยครับ ยางขึ้นมากันได้สองตัวครับ สองตัวกับบ่ใหญ่หรอกพี่น้องสามกับตัวได้ตะก้อนพี่น้อง เอาเสียวตัวปลายเบิ่มกันเหมือนนี้ครับ ตัวนี้ได้แต่ผมมาหอดไม้นะครับ ได้แต่มาหอดไม้รุ่นเดียวกันนี่พี่น้องเอ้ยครับ ยามหอดไม้แล้วยามพยายามเลย ตัวหนึ่งครับ นี่สองตัวเดี๋ยวใส่ตรงยามด้วยครับไม่ได้พุ่งไปอะไรไปน้ำบ้านนี้บ่ถือครับไปใส่ใส่ยางขึ้นมาหอด สองตัว ใส่ถุงยางแล้วครับ สามตัวพี่น้อง นี่ตัวซีครับ นี่ตัวซีครับ ถือกี่รอบมองพักเองครับพี่น้องก็นั่งเล่นอยู่นี่แหละครับ ก็จะใส่ก็เลยครับ สี่ตัวครับ นี่ถือว่ามันแหละพี่น้องพอต้นใส่เทีย เลยมาล่องใส่บ้างครับสุดเทียก็ใส่ต้นน้ำปลาเขาน้ำตวงหน้าครับ นี่ก็เลยลองมาใส่เบื้องทั้ง หนองแมวครับ ถือว่า พอได้ดื้อเลยพี่น้องตัวปลาครับ สี่ตัว ถือว่าหมันอยู่ครับ เดี๋ยวแรงแล้วง่ายแล้วพี่น้อง เสียบเงี้ยกันเนาะพี่น้องเนาะ ปุ่นปุ้งเงี้ยกันเลยพี่น้อง เสียบเงี้ยแล้วพี่น้อง ใส่แบบมันเก่าอยู่แล้วครับ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ใส่เลยแล้ว ยางขึ้นมา ถืกสองตัวครับ ปลาค่อพร้อมงาม พอป่นแซ่บๆ แล้วครับ เหยื่อจิ้งหรีดเดี๋ยวมาแล้วมันเนี่ย เดี๋ยวมาแล้วพี่น้อง มื้อเช้าบ่หลายครับ เลยเปลี่ยนมาเมื่อตอนบ่ายๆ ซื้อมาแต่ทางอำเภออื่นหมดแล้วครับ นี่แหละคือวิถีชีวิตการหาอยู่หากินคนบ้านเฮาพี่น้อง บ่เคยใส่เบ็ดกลางเว็นจักเทื่อครับ ใส่แต่มื้อเช้านี่ล่ะพี่น้อง ใส่มื้อเช้าใส่ 20 หลังครับ เริ่มมาใส่หลังข้างแลงอีก 30 หลังเป็น 50 หลัง อ้อมหนองเล่นแช่นครับ ถือว่าได้ผลสำเร็จจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งทางปุ่นว่ามันถืกจักถือบ่ถืกครับ ก็สิย้ายเบิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งเป็นน้ำสิแพ้ๆ ครับ เอ้า อันนี้ก็สิให้พี่น้องมายามเบิ่งมื้อแลง สิพาพี่น้องมายามเบิ่งครับ ยามเบิ่งกันมื้อแลง ลุ้นเบิ่งกันมื้อตอนแลง ตอนค่ำ หลังจากกินข้าวกินน้ำอาบน้ำอาบท่าแล้วนะพี่น้อง เพราะว่ามันถืกเลยสิครับ ไป เดี๋ยวถ้ายายไม่เข้าพี่น้อง ก็จะมันถืกครับ ถุงผ้าแลก็สิบ่ไปครับพี่น้อง จะไว้นี่แหละครับ เดี๋ยวถือแต่เหยื่อไปตัวหนึ่งพี่น้อง ถือเหยื่อไปครับ ย้ายเบิ่งกัน โอ้ย หมองครับ ไป ย่างขึ้นเบิ่งครับ โอ้ย ยามฮอดแล้วว่ามันถืกครับ บ่ถืกแล้วพี่น้อง จิ้งหรีดไต่อะ จิ้งหรีดลอยน้ำครับ เลยเป็นสีแพงๆ ครับ แล้วยังมาลุ้นกันพี่น้อง นี่หลังมันถืกว่าครับ นี่หลังถืกวางไว้ด้วยพี่น้องนะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งห้อยน้ำครับ มาแล้วพี่น้อง พุ่น มืดฟ้ามืดดินมาแล้วครับ ยายเบิ่งป้อมกัน ป้องสิมายามมื้อแลงพี่น้อง ถางทางมาเลยครับ เป็นฮูอ่อนหลอด แต่ทางใต้แปน ทางเทิงบ่เป็นหยังครับ ถางเป็นฮูสวอมาเลยพี่น้อง ปลาแก่หน่อยพี่น้องเอ้ยครับ ทางหนองแมวเฮาพี่ล่ะ สิคอยมาเอาครับ ถือมีดถือหยังมานำล่ะครับ เพื่อว่าบัดนี้มันของมันยังไง เพื่อได้ตัดมันยังออกครับ พี่น้อง ป้องลงไปยามเป็นฮูไผฮูมันครับ ทางนั้นก็บ่เป็นเหยื่อตายดิพี่น้องเอ้ย ก็ได้เสียบหลังนี่ต้นนี้เหยื่อ เสียบหลังนี่ก็เสียบหลังนี่ละ บ่ได้บอกมันตาย ปลาไหลพี่น้อง มันไปยังไง จับๆ อยู่ครับ ต้องปลาเห็นกันเลยบุ น้อยนี่แหละครับ ไปมัน มื้อแลงมารวมกันนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ได้มาแล้วสามสี่แต้มครับ หลังจากเฮาใส่แต่มื้อเช้านี่พี่น้อง จนฮอดกบแต่ยามแลงครับ มายามยังได้สี่ตัวครับ ทั้งยามทั้งใส่ครับ ถือว่าบ่ขาดแรงขาดง่ายพี่น้อง นี่แหละคือวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาครับ ลางมื้อก็ได้ ลางมื้อก็บ่ได้พี่น้อง เอานี่ย้ายบ่ได้ครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เลี้ยงไว้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาเลี้ยงไว้อยู่โอ่ง เฮาจับมาเสียบเสียบไปซั่น โอ้ย ได้ซุมื้อพี่น้องเอ้ยครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ ให้กำลังแรงใจทางช่องหากินถิ่นฐานบ้านเฮา หรือว่าท่านถิ่นฐานบ้านเกิดคือเก่าล่ะครับ ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องทุกคนล่ะครับ ผู้อยู่ไกลผู้อยู่ไกลครับ หากินไปให้พี่น้องเมืองเที่ยละ อันไหนมันดีมันงามครับ อันไหนมันบ่ดีบ่งามเฮาก็บ่หาล่ะพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นก็สงวนเนาะ เฮาก็สงวนซอยเพิ่นครับ กินปูปลาและน้ำเนื้อเพิ่นสงวนล่ะครับ เอา รับมันนี่ก็ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ถือว่าหมานอยู่ครับ มาสี่แต้ม ออกช่อนล้วนๆเลยครับ สี่ตัวครับ มื้อนี้บ่ได้ของมันเด้อพี่น้องเนาะ บ่อนญี่ปุ่นพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้อง ฝน ฝน มุดฟ้าแล้วครับ จ่อเข้ามาแล้ว เอา แล้วมื้อนี้ก็ นี่ก็เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ มื้อแลงมายามกันครับ